มาครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับสู่ MMG Thailand TV นะครับ แล้วตอนนี้ทุกคนอยู่กับ MMG Thailand ดินแดนคนไม่ยอมโตนะครับ ในเกม Infinity Kingdom เหมือนเดิม แต่วันนี้นะท่านผู้ชมและน้องๆทุกคน วันนี้ผมไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงของภัยพิบัติโรคระบาดที่ทุกคนต่าง มีความทุกข์ ความยาก ความ เศร้า ความเสียใจ หลายอารมณ์หลายรูปแบบที่มันเป็นแบบอะไรที่เป็นเชิงลบนะ วันนี้นะครับน้องๆนะ ผมจะมาทำสิ่งที่มอบความบันเทิงให้กับทุกคนเว้ย นั่นก็คือผมได้ทำการนะครับ เติมเพชรไปทั้งหมด 105 เม็ดนะครับ บวกกับ เพชรเขียวอีก 18,000 นะครับ พูดได้ว่าตีสิริรวมของมูลค่าทั้งหมดในวันนี้แล้วประมาณ 9,000 บาทท่านผู้ชม เพื่อที่จะมาสุ่มให้ทุกคนดูแบบต่อเนื่องทั้งหมดน่าจะได้หลายโรอยู่ เดี๋ยวเรามาซื้อกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมออกไปซื้อเพชรก่อน มัน300เพชรต่อ 1 เม็ดนะ ผมคิดว่าผมน่าจะซื้อได้ อ่ะ มา300 เพชรเขียวต่อ 1 เพชรแดง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะซื้อได้ทั้งหมด 60 เม็ดนะครับ รวมจากของเดิมอีก 105 เป็น 160 เม็ดนะท่านผู้ชม เพราะนั้นเราซื้อเลยปั้ง เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มา ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 165 เม็ดแล้วท่านผู้ชม ผมจะหมุน 9 เนี่ยรัวๆนะ เพราะว่าเราจะได้ฟรี 1 เพชรนะครับ เท่ากับผมจะหมุนได้ทั้งหมด 16 ครั้ง ใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ 16 ครั้งก็โห เยอะอยู่อ่ะ เป็นร้อยๆตัว อันนี้ sample ไปก่อน ท่านผู้ชมลองเดากันดูแล้วกันว่ามันจะออกตัวทองกี่ตัวหรือไม่ออก หรือมันจะเกลือไม่เกลือ แต่เอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความบันเทิงที่ผมจะมอบให้น้องๆทุกคนที่ติดตามนะ คลิปนี้จะไม่มีสาระอะไรเลย นอกจากมาดูผมเผาเพชรเล่นๆนะครับ ย้ำอีกทีทั้งหมดนะครับ เพชรนักปราชญ์แล้วก็หินนักปราชญ์แล้วก็เพชรเขียวเนี่ยมูลค่าทั้งหมดเบ็ดเสร็จรวมแล้วประมาณ 10,000 บาท ทุกคนพร้อมลุย เราจะไม่กดข้ามแอนิเมชันใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะให้ทุกคนได้ดูแบบ เนื้อ ป๊าบ
Una sociedad estable es la cuna de una gran civilización.
ตัวม่วงตัวแรก ไปอลิซาเบธแห่งกัตติยา ผมว่าถ้าเกิดผมไม่กดข้ามเลยอ่ะอาจจะไม่ทันการนะ อาจจะเสียเวลาได้ ไป โอ้โห ได้โรบินฮูดมันจะมีตัวทองให้ผมไหมคุณว่ามันจะมีตัวทองปะ เอามา ไปยัง โอ้โหไม่เกิดอะไรขึ้นเลย มา ทำไมเนี่ย
I choose lovers, warriors, and sworn enemies. Sometimes all three.
เมฟ เอาตัวทองมาดิพวก แล้วก็ไม่เอาธาตุมืดกับธาตุแสงได้ปะคือธาตุมืดกับธาตุแสงแบบ มันเราไม่ได้เล่นอยู่แล้วอะเฮ้ยตัวทองออก โคตรเศร้าเลย
I choose lovers, warriors, and sworn enemies.
คือทุกครั้งที่มี เม็ดทองออกมาเกิน 2เม็ดเราก็ลุ้นได้ไงว่ามันจะได้ตัวละครอีนี่ออกมาตัดหน้าซะอีก
Sometimes all three.
เฮ้ ได้แต่เศษ ลุยต่อครับท่านผู้ชมครับเหลืออีก129เม็ด เรายังไปไม่ถึงครึ่งทางนะวันนี้เผากันเข้าไปเผาเพชรกันเข้าไปนะครับน้องๆโอ้โหเศร้าเลยโป๊ะมาตัวแรก
Seuls ceux ayant été choisis.
คือทุกรอบที่เราโลอ่ะมันจะออกอยู่แล้วตัวม่วงนะออกแน่ๆแทบจะ 100% เลยแต่ต้องลุ้นว่าอาจจะเป็นตัวทองแค่นั้นเองถ้าสมมุติว่ามันไล่ไล่ไล่ไปแล้วแล้วแบบไม่มีตัวม่วงออกอ่ะจนเหลือแต่เศษทองได้ตัวทองแน่นอนเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น ฟับ โอ้โหอันนี้ไม่ต้องลุ้นเลย อันนี้คือเรียกว่า ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะครับจอห์นเฮนรี่นักบอลเหรอวะ ไปต่อครับเหลืออีก100เมตร เอา ทองหน่อยทองหน่อยเว้ย เปียง โอ้ยทอง3ชิ้น เฮ้ยโอ้โห ได้ตัวไฟ เชี่ยอย่าได้สายฟ้าฮัลโหล ตัวทองตัวแรกของเรานะครับ เฟเดริกที่1อันอื่นไม่ใช่อยู่แล้วนะครับไปต่อ เอามาเอามา เปียงเปียงเปียงโอ้โห สายฟ้าก็ยังดีวะ มานะครับตัวนี้ก็อาเป่าจีอาเป่าจีเป็นตัวละครของจีนนะครับผม ไปต่อครับเรายังเหลือเยอะครับ เปียง
恩義を忘れ、私欲を貪り、人と呼べるか。
มึงออกตัวแรกงี้กูก็ไม่ได้ลุ้นเลยอะฮัลโหล ออกอะไรให้ลุ้นหน่อยดิว่า เอาครับเอาครับ โอ้ย วิลเลียมวอลเลสนะครับ ไปต่อ มึงรอถ้าแบบอันนี้ไม่ออกอ่ะผมได้ทองแล้วเนี่ยแม่งไม่ได้นี่ผมสุ่มมาเป็น10โลแล้วออกทองแค่ตัวเดียวเห็นปะ มันได้ยากจริงเว้ยแม่งได้แต่เศษ อ่ะรอบนี้มันต้องมาว่ะ อย่านะอย่านะออก เชี่ยไม่ออกออกตัวเดิมอีก
Una sociedad estable.
แล้ว ปุ๊บปั๊บมาปุ๊บปั๊บมาปุ๊บปั๊บมา ออกเลยตัวแรกอ่ะ เฮ้ย ไอตัวนี้ออกบ่อยนะ
The English will die by my claymore.
วิลเลียม โหใกล้หมดแล้วว่าเหลือ48เม็ดเองอ่ะ ไม่ได้ความเลยได้ตัวทองมาตัวเดียวเองคืออะไรวะเนี่ยเกลือของจริงเลยอ่ะ โอ้โห มาอย่างเงี้ยมาเห็นไหม คลีโอพัตราครับคลีโอพัตรา
Είμαι η ενσάρκωση της χαράς της σοφίας.
ถือว่าเป็นตัวดีของธาตุดินโหใกล้หมดแล้วอะไรวะคุณเพิ่งได้ตัวทองออก2ตัวเองเหรอวะเนี่ย แม่งเป็นโรคไตแล้วมั้งอย่างเงี้ย ไม่ต้องรอโควิดแล้วผมว่าผมเป็นโรคไตก่อน มาอีกตัว เฮ้ยอันนี้มันเป็นอะไรกับผมวะคือตัวมันสวย
I choose lovers, warriors, and sworn enemies.
ดีนะน่ารักดีแต่กูไม่ได้ใช้ไง โอ้โหไม่มีอะไรให้กูลุ้นเลย เนี่ยแล้วมันออกมาอันแรกอย่างนี้ เฮ้ย บ๊ายบายเฮเลน ย่อยทิ้งอยู่แล้ว โอ้โหเหลือ21เม็ดโคตรเกลือได้มา2ตัวคืออะไรวะ ชีวิตที่ฉันเหลืออยู่ หมดแล้วนะ
Axkan inixtikan.
โอ้โหความเกลือมันมีอยู่จริงว่ะมันไม่เข้าใครออกใครว่ะไอ้บ้าเอ้ย อ่ะได้อีกก๊อกหนึ่งผมไปกดรับ quest มา ต่อได้อีก17เม็ดนี่ โอ้โห ออกมาอย่างนี้เฮ้ย ไม่มีอะไรให้กูลุ้นเลย โอ้โหเพชรเขียวก็ไม่มีให้เปิด เปิดแม่งทีละอันแล้วกันจะได้ลุ้นสุดท้ายแล้วนะผมเหลือ8เม็ดสุดท้ายท่านผู้ชม ผมว่าอันนี้มันไม่ได้อยู่แล้วจนกว่ามันจะถึงอันที่เลทออกอันที่เลทออกคืออันนี้เนาะดูนะ ตรงจังหวะที่ถึงเลทออกคือมันได้แน่ๆม่วงเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมหมุนโล9มันถึงออกแน่ไงแต่แค่ต้องลุ้นว่ามันจะไปออกสีทองหรือเปล่าซึ่งยากมากนะครับตามที่เห็นเลย อันนี้เราหมุนไปได้เลยนะเดี๋ยวรอลุ้นเม็ดสุดท้าย2อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้ต้องออกนะขอให้มันส้มอีกสักตัวเถอะวะ เชี่ย10,000 บาทกูมึงออกทอง2ตัวมันไม่ใช่นะเว้ยเพื่อนโอ้โห มึงมาทำไมบ่อยๆ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่า หมดเกลี้ยงหมดเนื้อหมดตัว ได้ตัวทองแค่2ตัวเองเพราะฉะนั้นใครที่โชคดีกว่าผมเนี่ยผมว่ามีมากมายนะครับใครที่เกลือกว่าก็อาจจะมีน้อยแต่ผมว่ามันไม่มีใครทำแบบนี้หรอกที่อยู่ดีมาเติมเงินแล้วอัดเปิดเพราะฉะนั้น คลิปนี้นะครับที่ผมทำให้ดูทั้งหมดเป็นการแสดงตัวอย่างที่ไม่ดีนะเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้ ID หลักของผมนะครับเฉลยก็คือผมได้ยืม ID น้องมาซึ่งน้องเนี่ยทำการดองเอาไว้นะครับแล้วก็มันได้เพชรมาจากกิจกรรมพร้อมกับเพชรเขียวเยอะเป็นร้อยๆเม็ดคือดองไว้แล้วก็มันก็จะได้ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยจนเยอะพอแล้วก็ให้ผมเอามาเปิดเผาเล่นเพื่อทำเป็นคลิปให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะมันออกยากนะครับเพราะฉะนั้นห้ามทำแบบผมเป็นอันขาดนะครับน้องๆนะครับเพราะว่าการเอาเงินไปเติมแล้วเพื่อจะมาสุ่มอะไรแบบนี้มันไร้ค่ามากมันสิ้นเปลืองมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราทำ quest ในเกมนะครับเราเอากิจกรรมในเกมเนี่ยเพื่อให้ได้ของมาได้ตัวละครมาได้เพชรมาแล้วก็ค่อยๆมาหมุนฟรีๆดีกว่านะครับเพราะว่ามันสุ่มยากอยู่แล้วสังเกตว่าผมเนี่ยคำนวณมูลค่าไปทั้งหมด 10,000 บาทนะแต่จริงๆผมไม่ได้จ่ายสักบาทนะครับเพราะว่ามันเป็นการดองโอเคป่ะ เนี่ยถ้าน้องๆมาสุ่มแค่วันละ10วันละ2รอบ2รอบเนี่ยพอแล้วนะครับตาม quest ที่ได้ เห็นไหมว่าเยอะขนาดนี้ยังไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดเติมนะครับผมทำคลิปเนี่ย1คือเพื่อความบันเทิง2เพื่อเป็นอุทาหรณ์ด้วยว่าอย่าไปเปย์สุ่มไว้ถ้าจะเปย์อะไรที่มันได้แน่ๆเช่นแบบเกมมีอีเวนต์ให้เมอร์ลินเติมขั้นต่ำอะไรแบบเนี้ยโอเคแต่คุณไปเสียเพชรเยอะๆเพื่อมาอัดสุ่มไม่มีประโยชน์นะครับโอเคไหมนี่ถือว่า อยากให้ได้ประโยชน์กันนะครับเดี๋ยวเราไปตอกย้ำความเจ็บปวดกันอีกที นะ อันนี้เป็นของรุ่นน้องผมสังเกตแบบไม่มีตัวอะไรเลย นี่นะ ได้มาแค่ 2 ตัวเห็นปะ เวลาได้ตัวใหม่ที่เป็นสีทองมันจะขึ้นมาตรงนี้เพื่อจะให้เราเติมต่อเห็นปะ ได้มาแค่ 2 ตัวคือคลีโอพัตรากับเฟเดริก โอ้ยโอเคปะเพราะฉะนั้นอย่าทำตามนะครับที่เหลือเกลือหมดเลยนะแต่ว่าใครที่เล่นเป็นแล้วก็จะรู้ว่าเศษทั้งหมดอ่ะมันเอามาย่อยได้เนาะพอย่อยแล้วก็เอาผลึกม่วงไปซื้อของในตลาดปั้นทีมกันต่อไปเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรกับโถงจอมคนนะครับก็มีไม้สุ่มก็สุ่มไปใครได้ก็โชคดีด้วยใครไม่ได้อย่าไปคิดมากนะครับมันมีมิติอื่นแนวทางอื่นเวอื่นที่จะทำทีมเยอะแยะมากมายเดี๋ยวยังไงรอติดตามชมกันต่อนะครับใน MMG Thailand TV ใน EP ต่อๆไปเดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นสาระนะวันนี้ก็เบาสมองกันหน่อยนะครับพอรู้ว่าทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นภาวะวิกฤตนะครับของประเทศเราคนไทยทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีดูแลคนในครอบครัวให้ดีๆแล้วก็รับผิดชอบต่อทุกๆคนนะครับแม้แต่ตัวเองด้วยบางอย่างมันอาจจะดูน่ารำคาญไปหน่อยต้องมาคอยใส่แมสต้องมาคอยป้องกันตัวยังไงก็ตามแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามายืนด่าโทษคนนู้นคนนี้ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับเราต้องดูแลตัวเองกันนะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าในคลิปถัดไปนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ AMG Thailand ดินแดนคนไม่ยอมโตนะจ๊ะแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย